เป็นไงครับ วันนี้ ผมพามาอยู่กับโกดังที่บางพลีนะครับ สมุทรปราการ วันนี้ผมจะพามาดูรถอัปเดตเข้าใหม่นะครับคุณลูกค้าว่า เรามีเข้ามาเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ที่นี่โกดังบางพลีครับผม เห็นไหมครับ รถเรามีเยอะมากครับคุณลูกค้า ในสต็อกรถหมดสัญญาเช่าเรานะครับ มี เข้ามาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 500 คันนะครับผมแต่ละที่นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะครับเรียนเชิญนะครับคุณลูกค้ามาครับเดี๋ยวผมวันนี้ลองพาเดินดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเรามีรถหมดสัญญาเช่าเยอะขนาดไหนนะครับที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเดินกันนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่นะครับ ลองพาดูแถวแรกก่อนนะครับว่าเรามีรถอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ในสต็อกเรามีเยอะขนาดไหนคุณลูกค้าลองดูนะครับ ที่นี่โกดังบางพลีนะครับ สมุทรปราการนะครับ รถหมดสัญญาเช่าทั้งนั้นเลยครับคุณลูกค้า เยอะมากครับ เยอะจริงๆ วันนี้ผมจะรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับว่า เรามีรุ่นอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหานะครับรีโว่4ประตูนะครับ Prerunner นะครับ ยกสูง เรียนเชิญนะครับ ผมมีคัดไว้ให้แล้วครับคุณลูกค้า สภาพสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเดียวก็มีนะครับคุณลูกค้า รีโวนะครับ มีตู้ติดมาให้ด้วยนะครับผม หรือว่าจะเป็นตัวแคปก็มีนะครับคุณลูกค้า ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ อีซูซุก็มีนะครับเรียนเชิญเข้ามาดูกันได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นรถใช้งานนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถ ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์กลางๆนะครับ Corolla Altis เราก็มีเข้ามานะครับ ตัว 1.6 นะครับ ทั้งปี 18 ปี 19 นะครับ มีเข้ามาเยอะมากครับคุณลูกค้า ยังไงเข้ามาสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมเบส RDD ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ เยอะจริงๆครับคุณลูกค้า เรามีรถหมดสัญญาเช่าเยอะมากครับ ในสต็อก นะครับ หันไปทางซ้ายก็แน่นทางขวาก็แน่นครับ อย่างที่เรียนแจ้งไปครับ ช่องผมจะนำลงเดี่ยวๆ คันไหนที่รีวิวเดี่ยวๆเนี่ย หมายถึงว่าคันนั้นเนี่ยผมคัดมาแล้วนะครับคุณลูกค้า ขอให้คุณลูกค้าแจ้งมาครับ ผมมีข้อมูลอยู่ในมืออยู่นะครับ ว่ามีคันไหนที่สมมติคุณลูกค้าอยากได้รีโว4ประตูยกสูง ผมก็มีข้อมูลอยู่นะครับ ว่าคันไหนที่ผมคัดมาให้แล้ว ทักมาถามส่วนตัวได้ครับ หรือว่าสามารถแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ พร้อมกับ QR code ไลน์ นะครับ สแกนแล้วก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ เรียนคุณลูกค้าครับ ยังไงทักไลน์มาแล้วแจ้งนิดนึงนะครับว่า มาจาก YouTube หรือกำลังมองหารถรุ่นไหนตัวไหนอยู่นะครับเพราะบางที add ไลน์ผมมาไม่ได้ทัก ข้อความหรือส่งสติกเกอร์แจ้งมา บางทีผมอาจไม่ทราบนะครับอันนี้เรียนตามตรงต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านทักมาแล้ว ผมไม่ได้ตอบกลับ <laughs> อันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับเพราะว่าไม่ได้ส่งสติกเกอร์มาหรือว่าไม่ได้ทักมาอันนี้ผมจะไม่ทราบจริงๆนะครับคุณลูกค้าแต่เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ขึ้นเลยครับเบอร์ส่วนตัวผมเองนะครับ เยอะจริงๆครับคุณลูกค้า เยอะมาก นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกแถวหนึ่งครับว่าเรามีมาเยอะขนาดไหนไปเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน cleaning นะครับรอส่งมอบให้กับทางคุณลูกค้านะครับเราจะมีบริการ clean ทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะส่งมอบนะครับผม ไม่ต้องห่วงครับ เหมือนได้รถใหม่แน่นอนนะครับ เรียนคุณลูกค้าครับของเราคือในนามบริษัทนะครับบริษัท RDD รถดีเด็ดนะครับผมเราคือรถหมดสัญญาเช่านะครับ ที่นำมารีวิวกันFC ก็มีเข้ามานะครับผม FC ก็มีมาบ้างครับไม่เยอะครับไม่เยอะ เยอะมากครับคุณลูกค้านี่ก็ เซลล์หลายๆท่านเราแล้วก็ผมเองก็ปล่อยกันไปหลายคันแล้วนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี่ก็แน่นๆเลยครับคุณลูกค้า แน่นมากครับ ในบรรดารถหมดสัญญาเช่าเราที่มีเข้ามานะครับ แคมรี่ก็มีนะครับผม สวยๆเลย เดี๋ยวลองเดินดูเรื่อยๆนะครับ มีมาเยอะจริงๆครับคุณลูกค้าขอให้สอบถามมาครับว่าอยากได้รุ่นไหนตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลอยู่แล้วแหละว่าตัวไหน ที่คุณลูกค้าอยากได้นะครับผมจะมีข้อมูลอยู่แล้วว่า คันนี้ผมคัดมาแล้วนะครับคุณลูกค้า อันนี้ผมแนะนำนะครับหากคุณลูกค้าชอบคันไหนเนี่ย ถ้าผมส่งข้อมูลให้ดูแล้วเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ เสียโอกาสนะครับรบกวน เป็นการโอนจองมัดจำกับทางบริษัทไว้ก่อนก็ดีนะครับเป็นการล็อกรถที่คุณลูกค้าชอบแล้วก็สภาพดีที่ผมคัดให้แล้วก่อน นะครับในเบื้องต้นเพราะว่าผมเองจะไม่สามารถมีกรรมสิทธิ์ในการล็อกรถ ตัวนั้นๆได้นะครับนอกจากลูกค้าจะโอนจองมัดจำกับทางบริษัทนะครับ ถึงจะมีการล็อกให้ในระบบนะครับ แต่ในกรณีที่ลูกค้าโอนจองมัดจำแล้วลูกค้ามาดูรถตัวจริงแล้วลูกค้าเกิดไม่ชอบคันที่ผมแนะนำสามารถเปลี่ยนคันได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง เอาคันที่ผม แนะนำให้ก็ได้นะครับหรือหากคุณลูกค้าไม่พอใจเลยก็สามารถคืนเงินจองได้ครับคืนเต็มจำนวนนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาครับแต่แค่ผม อยากจะแนะนำว่าให้คุณลูกค้าล็อกตัวที่ ผม นำเสนอก่อน เพราะว่าคันที่ผมนำเสนอเนี่ยคือคันที่ผมคัดมาแล้วนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่โอนจองล็อกไว้เนี่ย ก็อาจจะเสร็จท่านอื่นนะครับ อันนี้ต้องเรียนกันตามตรง นะครับผม เงินจองไม่ได้เข้าผมนะครับ เข้าบริษัทนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการเงินกับเงินจองนะครับ ผม เป็นการล็อกในระบบนะครับ เพื่อที่ให้ทราบว่าคันนี้ถูกจองโดยนายกนายขอว่ากันไปนะครับ ผมท่านอื่นก็ไม่สามารถจะนำไปขายต่อได้นะครับ เยอะจริงๆครับคุณลูกค้า รถใช้งาน รถเชิงพาณิชย์นะครับ มีมาค่อนข้างเยอะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ รถตู้ มีมาเยอะมากนะครับผม เรียนเชิญเลยครับคุณลูกค้าผมเบส RDD ยินดีให้บริการนะครับ แนะนำนะครับคุณลูกค้าหากสามารถซื้อสดได้ผมแนะนำนะครับ เนื่องจากคุณลูกค้าจะไม่โดนแวต 7%นะครับ และไม่โดนค่าดำเนินการจากทางไฟแนนซ์นะครับผม แต่ถ้าคุณลูกค้ายังไม่พร้อมนะครับ สามารถ เข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมมีไฟแนนซ์แนะนำให้นะ แต่ในเรื่องเสียแวต 7%ค่าดำเนินการของทางไฟแนนซ์อันนี้ก็ต้องยอมรับสภาพกันนะครับ เป็นเงื่อนไขของเขาอยู่แล้วนะครับผม MU-X ยังมีนะครับ ผมมีข้อมูลอยู่นะ MU-X คันที่สวย นะครับ สองคันนี้ก็สวยครับ แต่ว่าคันที่ผม ทำข้อมูลไว้ให้ต่างหากเนี่ย คันนี้จะเป็น the best เลยที่ดีที่สุดนะครับ จากบรรดาที่ผม ดูข้อมูลในหลาย ๆ คันมานะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกช่องหนึ่งครับว่า มีมาเยอะขนาดไหน ไปครับ เป็นไงบ้างครับคุณลูกค้า โอ้โห เยอะจริง ๆ ครับ ไม่แพ้กันเลยแถวนี้แน่น ๆ เลยนะครับเรียนตามตรงครับ รถเรามีมาเยอะมากครับคุณลูกค้า เยอะจริง ๆ ครับ Accord คันนี้ก็สวยนะครับ จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ ไม่ใช่สีบรอนซ์ สวยนะครับ แต่ว่าสภาพในเบื้องต้นผมยังไม่ได้ recheck นะครับว่า มีชนหนักอะไรมาหรือเปล่านะครับ แต่ท่านใดที่ชอบ Accord นะครับ ผมมี ข้อมูลอยู่ นะครับว่าคันไหนที่สวยนะครับผมแต่ข้อมูลคันที่ผมมีจะเป็นสีบรอนซ์ธรรมดานะครับ อ๋อ คันนี้มีชนมาเหมือนกันครับคุณลูกค้า แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ รอยพวกนี้หากคุณลูกค้ารับได้นะครับ ก่อนวันส่งมอบเรามีการเคลมแน่นอนครับ พวกนี้มีใบเคลมให้กับทางบริษัทก่อนส่งมอบรถลูกค้าอยู่แล้วครับ พวกนี้ แต่ผมยังไม่ได้เช็คนะครับว่าเข้าถึงโครงสร้างหรือเปล่านะครับ แต่คันที่ผมคัดแยกไว้ให้ คันนั้นอ่ะไม่มีชนมาเลยครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน อันนี้รับประกันเลยครับ เพราะว่าผมจะสแกนรถให้ลูกค้าก่อนในเบื้องต้นเลยครับ สวยมากครับลูกค้าเยอะมากด้วยนะครับ ไทยเบเวอเรจนะครับรถหมดสัญญาเช่าจากไทยเบเวอเรจ ครับตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับมีแคปติดมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้า ให้ไปพร้อมกันกับแคลิบอยเลย สวยจริงๆครับ เยอะแยะมากมายครับคุณลูกค้าขอให้คุณลูกค้าแจ้งมาครับหารุ่นไหนตัวไหนอยู่นะครับ ผมเบส RDD พร้อมเสิร์ฟนะครับ เรียนกันตามตรงนะครับซื้อกับผมตรงไปตรงมานะครับชนบอกชนสวยบอกสวยนะครับไม่หมกเม็ดนะ ผมสแกนรถให้ก่อนนะครับก่อนที่คุณลูกค้าจะได้รถจากผมไปนะครับเพราะรถเรามีเข้ามาเยอะครับมันจะต้องผ่านการตรวจสอบจากผมก่อนนะครับคันไหนที่ไม่สวยผมก็จะไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้า ชอบคัน ที่ผมแจ้งว่ามันมีประเด็นก็ไม่ได้ติดปัญหาครับอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับ เพราะบางคันไม่น้อยแต่ว่ารถจอดอู่หรือเปล่าอันนี้มีหลายกรณีนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดี แต่ในฐานะที่ผมดูรถเป็นอยู่แล้วเนี่ยผมจะสแกนให้ลูกค้าเลยครับไม่ต้องห่วง รีโวตัวเตี้ย4ประตูเราก็มีเข้ามานะครับ สวยๆเลยครับคุณลูกค้า ขอให้แจ้งเข้ามาได้เลยครับ ผมมีข้อมูลอยู่แล้วรถที่เป็นรุ่นนี้แล้วก็สภาพสวยๆนะครับ อาจจะไม่ได้มีข้อมูลทุกคันนะครับเพราะว่าถ้าจะทำรีวิวรายคันเรียนตามตรงว่า <laughs> น่าจะยากนิดนึงครับอันนี้ผมจะคัดเฉพาะรุ่น ที่เป็นยอดนิยมนะครับ แล้วก็คันที่สวยจริงนะครับผมถึงจะแยกไว้ต่างหากนะครับ ไว้นำเสนอ ลูกค้าที่ทักมาสอบถามนะครับ สวยมากครับ โอเคครับคุณลูกค้า เยอะครับ